ใช้เซวาแอมพูโสมดำได้อะไรไปบ้าง หนึ่ง ฝ้ากระหาย สอง ผิวกระชับเรียบเนียน สาม ผิวมีความแข็งแรงไม่แพ้ ทนต่อสภาพมลภาวะมาลุมเล้ากับผิวเราได้ ใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของฝ้า เซวาแอมพูโสมดำช่วยได้ ขั้นตอนของการรักษาฝ้าได้อย่างถูกวิธีหน้าเป็นฝ้าปุ๊บ สุดท้ายสิ่งที่ตามมาคือ จุดที่เรารักษาจะแห้งแล้วเป็นขุยแล้วตรงนั้นก็จะเหี่ยวเป็นรอย สาเหตุเพราะว่าเวลาเราจะไปรักษาฝ้าเราก็จะไปเน้นแต่การทำลายเมลานินเม็ดสีผิว ให้เม็ดสีผิวอ่ะมันมีความจางลง โดยที่ไม่ได้เน้นในเรื่องของการความชุ่มชื้นหรือว่าการบำรุงผิวให้ผิวเรามีความแข็งแรงนะคะ บอกไปว่าใครมีปัญหาในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำนอกจากเรารักษาฝ้าหายแล้ว เราต้องทำให้ผิวของเราแข็งแรงเพื่อที่จะไม่ให้ฝ้าใหม่เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ ตอนนี้ตัวเดียวเท่านั้นที่จะช่วยในเรื่องของการฆ่าฝ้า